ครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับวันนี้จะมาตัดผม ทรง รู้สึกว่าจะเป็นทรง เปิดในหลังรากไทรนะครับ วิธีแบ่งผมของช่างอ้อน ก็คืออย่างนี้นะครับ เราจะแบ่งผมเป็นจากมุมหน้าผากมาด้านหลังใบหูแล้วแบ่งจากหลังใบหูเป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วเราก็ตัดอย่างนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ อย่างนี้ ผมให้ดูชัดๆเลยแขกคนนี้มาจากจังหวัดอะไรครับ ฮะ มาจากจังหวัดศรีสะเกษมาตัดผมทรง เหน็บใน รากไทรด้านข้างเขาเรียกว่า True Bob True Bob อะไรครับ วิธีตัดของช่างอ้อนใช้เบอร์หนึ่งนะครับ ใช้เบอร์หนึ่งเป็นตัวตัด ดูนะครับเบอร์หนึ่งไถขึ้นมา แล้วทำอย่างนี้ แบ่งผมจากมุมหน้าผากมาด้านหลังแล้วแบ่งให้ได้สี่เหลี่ยมอย่างนี้แล้วก็ตัดด้วยเบอร์หนึ่ง ครับนะ เขาเรียกเหน็บในเหน็บในทรูเหน็บใน เปิดข้างสองข้างแต่ด้านหลังเป็นรากไทร ครับ วิธีการแบ่งฝั่งนี้ก็ให้ได้ฉากอย่างนี้ครับ คือให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมก็คือสี่เหลี่ยมไม่ใช่ด้านคูณด้านนะครับสี่เหลี่ยมด้านเท่า ครับ ด้านคูณด้านด้านเป็นสามเหลี่ยม คูณฐานคูณสูง อันนี้กว้างคูณยาวเท่าๆกันหมดเลยครับ วิธีตัดของช่างออนง่ายๆใช้เบอร์หนึ่งนะครับถอดเบอร์หนึ่งออกแล้วก็ เอาตัวกึบเบอร์ศูนย์มา ทำเป็นเหลี่ยมอย่างนี้วิธีแบ่งเหลี่ยมให้ได้มุม ระหว่างมุมหน้าผากเราก็ทำมาตามเส้นแนวอย่างนี้ คืออย่างนี้วิธีของช่างอ้อนทำง่ายมากเลยนะครับ ทำให้ได้มุมระหว่างมุมคิ้วกับมุมหน้าผาก ให้ได้เท่ากันแล้วก็กันเหลี่ยมนิดนึง ให้สวยๆจอนแหลม เขาเรียกว่า True Bob เปิดในเหน็บในสองข้างเป็นเบอร์หนึ่ง True Bob ทั้งด้านนอกเป็นบ๊อบ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งเขาเรียก undercut ตัดในเปิดบนไว้ บนเปิดใน ภาษาไทยเรียก True สองข้างตัดสองข้าง True แปลว่าสองโดยใช้เบอร์หนึ่งภาษาฝรั่งเรียก undercut ครับชื่อทรงเป็นอย่างนั้นแหละครับ อันนี้ผมทำให้ดูฝั่งนี้ก่อน แล้วมาดูฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ดูนะครับ ฝั่งซ้าย เช่นเดียวกันย้ายกิ๊บตัวนี้มา ใช้กิ๊บโค้งตัวเดียวหนึ่ง ดันหวีขึ้นไปปึ๊บ ดูมุมหน้าผาก ดันซ้อนกันไว้ไม่ให้ผมตกลงมา อย่างนี้โดยใช้หวีนี่มากรีด ใช้มุมหวีนี่ กรีดอย่างนี้ให้แขกนั่งตรงๆอย่างนี้ปึ๊บ กรีดให้ได้มุมฉากคือด้านคูณด้านให้ได้ ครับแล้วไถด้วยเบอร์หนึ่ง ด้านหลังใบหูก็เอาหลังใบหูนี่เป็นแบบ ชาวเน็ตขอมาไอดอลขอมาช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับดูวิธีตัดของช่างอ้อนนะครับ ใช้เบอร์หนึ่ง ตัวนี้นะครับเบอร์หนึ่ง นี่เบอร์หนึ่ง สีแดงสวมเข้าไปปุ๊บ แล้วไถขึ้นไปเลยปุ๊บ เอามุมเป็นแบบนี่ ที่เราแบ่งผมไว้นะนี่ ให้เป็นแบบ อุตส่าห์ดันด้นมาจากศรีสะเกษศรีสะเกษนี่มันอยู่ติดกับร้อยเอ็ดไหม อยู่ติดกันไหม ใกล้กันน่ะเนาะ ผมก็ไม่ค่อยรู้ทางนั้นเขาเป็นศรีสะเกษ แต่ทางบ้านโคราชเขาเรียกว่าติดกับขอนแก่น ศรีสะเกษไม่รู้ติดขอนแก่นหรือเปล่า หรือเลยข้ามไปก็ไม่รู้ เขาก็ไม่คุยด้วยเนาะ <laughs> คนศรีสะเกษเว้าไทย บ่ค่อยเก่งบ่แม่นวะเนาะ ถ้าคนไทยเว้าพี่ไม้เก่งเด้อว่าซั่นเนาะ คำว่าเก่งเด้อแปลว่าเก่งหลายๆ ภาษากลาง เก่งนิดเดียวก็เก่งหน่อยเดียว ผมทำให้ดูทั้งสองข้างเท่ากันเลยครับ แล้วก็เอาตัวนี้มากึบเหมือนเดิมมาฝั่งนี้ ปึ๊บ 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 วิธีตัดของช่างอ้อนมันง่ายมากโดยใช้กิ๊บครึ่งวงกลมแบ่งแล้วก็มาทำอย่างนี้ให้จอนี่แหลมอย่างนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ใช้มีดโกนกันซ้ำไปอีกนิดนึง อย่างนี้ ดูมุมหน้าผาก แล้วก็ดึงลงมา อย่างนี้แล้วก็กันโค้งตามแนวจร ด้านหลังก็เอาไว้รากไทร ครับมันจะสวยมากเลย นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็โค้งตามหูอย่างนี้ โค้งอย่างนี้อย่างนี้ ครับ undercut จอนแหลม undercut เบอร์1 True Way True Box True Bob เกือบจะใกล้เคียงกันนะครับ ทรงนี้ใกล้ๆเคียงกัน True Way True Box True Bob เนี่ยอันเดียวกันใกล้ๆกัน undercut ทรงเกือบจะเหมือนกันเลยแหละ ให้เราเข้าใจอย่างนั้นก็พอแล้ว ซึ่งมันจะสั้นจะยาวอยู่กับความพอใจ ครับขอบคุณครับ ชาวเน็ตครับสวัสดี
ไม่รอดความรักมืดบอดเด่นยอดสั่งกินมีสินพอตัวแม่คุณคงกลัวนะไม่ชัวเงินทองนะแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องหยิบยืมเงินธกส ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม เจ็บจี๊ดจี๊ดถ้าคุณตัดผมโรคใบกลมๆมาโถมมาทาถ้าคุณมาเทถ้าคุณมาทิ้งถ้าคุณมาวิ่งถ้าคุณมาลา ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมตัด